สวัสดีค่ะ วันนี้หม่ามี้ฉายเดี่ยวนะคะ มาเล่น Dandy World กับพี่พี่ FC จ้า น้องแบทติดดูการ์ตูนเบเบดเอ็กจ้าเลยไม่มาเล่นด้วยนะ ไปกันเลยไป
โอ้
โอ้ยลืมบอกว่าพี่พี่ FC
ย Let's go.
มีพี่เอลิ
เอาลิฟกลางเอาลิฟกลาง
พี่เอลิ พี่อันปัง พี่คุณ พี่เวีย พี่ไทย ถูกไหมอ้าว
ครับอ๋อหายเอาเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเอาตัวเอาแป๊บนะครับเอ้ยเอา
เข้ามายังเข้ามายัง
นั่นเลยเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเอา
ภารกิจวันนี้
โอ้ทำไมถึงต้อง
โทรศัพท์
คือ
มา
หมามีต้องเล่นให้ครบ10
เอาดีๆโทรศัพท์
นาทีให้ได้ <laughs> ตั้งแต่เล่น Dandy World มาไม่เคยถึง
10 นาทีสุดยอดไปเลย
10 นาทีเลย ตายใน5 นาทีแรกตลอด
เราต้องสถิติใหม่ สถิติตุยไวเพียง1 วินาที
ทุกคนต้องแบกหมามีให้รอด10 นาทีนะคะทำได้ไหมทุกคน
เดี๋ยวหนูแบกค่ะ
เอสตาไปสายล่อเลยเอสตาไปสายล่อเลย
ถึงแม้ผมจะไม่เคยเล่นแต่ผมจะพยายาม
เดี๋ยวหนูแบกเองค่ะ
พี่ไทยเหรอ พี่ไทยไม่เคยเล่น
ไม่ต้องวิ่งมาหานะคะความพยายาม
ผมเคยเล่นกับเพื่อนผมครั้งหนึ่งครับ แต่ผมเป็นภาระเขา
เออ มาเป็นภาระเป็นเพื่อนหมามีนี่ ทุกคนหมามีใช้ตัวละครแบทแมนนะคะทุกคน
เปิด
พาทุกคนไปถึงชั้น
อุ้ยคนนี้ใครอ่ะ
ที่5ขึ้นไปให้ได้ เพราะถึงหนูจะเป็นสาย
อุ้ย เอลิ
ใหม่ แต่รหัสเก่าหนูเป็นสายเก่า
ใส่
รหัสเก่าหนูมีหลายตัว
เราต้องไปเติมตะเกียงใช่ไหม
เดี๋ยวเก็บไปเลยไม่เก็บ
เฮ้ยเฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
อะไรเจอผีแล้วเหรอ
ช่วยด้วย
ไม่เจอผีไวจัง
ผมเดินออกมาแล้วมันก็ jump scare ผมด้านหน้าเลย
ผี ตายหมดยัง
ช่วยผมด้วยช่วยผมด้วยช่วยผมด้วย
หมด
โอ้
คุณไปแล้วคุณ
มามีเกาะพี่เอลิแล้วกัน
ได้หมดรอดแล้ว อย่าวิ่งมาหาหนูค่ะเดี๋ยวตาย
คุณเร็วคุณ
อ่ะแล้วมีอยู่กับใคร
ผมจะเดี๋ยว
มามีอยู่กับใครเนี่ย
อยู่ตรงนี้แหละใครก็ได้ค่ะยกเว้นหนู
คุณสวย
พี่อันปัง
อยู่กับหนู
แล้วใครอีกคนหนึ่ง
กับ
อ้าวตกใจตกใจ
เพื่อนเอเลตาค่ะ
อ๋อ
อีกคนนึงคือชื่อว่าน้องคีน
น้องจีน
เฮ้ยใคร จะพี่ไร้ตกตัวเลยอ่ะ
พี่อันปังไปด้วย
พี่นี่หนูเล่นเก่งอยู่นะ
โอเค งั้นหมามีจะตามพี่อันปังไป
โอ้ย
พี่อันปังอย่าทิ้งหมามีนะ ก็
ตาต้องอาบน้ำ
หนูไม่ทิ้งหรอกหนูเล่นเก่ง
เฮ้ยใครลากผีมาช่วยผมด้วยใครลากผีมา
โอ้ยมันจะหลุดทำไม
ไหน อันนี้มันมีตะเกียงอีกอันหนึ่งนี่
ใครลากมา
อ้าวมีคนตัดหน้า
มามาแบทแมนอย่าเข้าไปหาผีไม่งั้นมามาแบทแมนจะตายเร็วมาก
อุ้ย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 ตัวอะไรมาครับตัวอะไรมา
ผีอยู่ตรงไหนบอกด้วยนะ
ขอเริ่มมา
ทำไมเครื่องตาสีดำเลย
ว้าว จุกรูจุกรู
ไม่เอาให้เป็นสีขาวเนี่ย
จุกรูจุกรูจุกรู
ใครไปทำสีอะไรตาล่ะ
นี่นะครับดีแล้วดีแล้วครับ
มาเล่นอะไรกับตาและสี
มันเป็นอยู่แล้ว
ปล่อยชินไปค่ะไม่ต้อง
เป็นนะ
ธรรมดาไม่เป็นอย่างนี้
สนใจชิน
ปั๊บ
โอ้ยแล้วแม่จะช่วยไง
บังเชือ
ทำไม
โอ้ยผี
บัง
นี้แบทแมน
มา
มาเล่น
ออกไปเดี๋ยวหนูรอให้หนูจะตายเดี๋ยวแบ
ตาแล้ว ออกมาเป็นแบบนี้เลย
บังเชือ
ทแมนตายแทนหนู
ช่วยผมด้วยช่วยผมด้วย
ตายเลย
เฮ้ยป้าเฮ้ยมาละคุณมาละคุณมาละคุณ
ช่วยผมด้วย
เอ้ยผีผี เอ้ยหนี
ทำยังไง สีดำเนี่ย
บังเชือ
เออ เลือดลดเลย
บังเชือ บังเชือ
อ้าวเหลือ2หัวใจแล้วไม่ทันมอง
เออใครเนี่ยใครเนี่ยเออใคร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 เอ้ยผีผีผีอ๋อไม่ใช่
ตรงไหน
ครับเนี่ย
ไปไหนกันหมดเนี่ย
ไปแล้วไป
อ้าว
ภารกิจเสร็จสมบูรณ์แล้ว
ภารกิจเสร็จสมบูรณ์
ภารกิจเสร็จสมบูรณ์
ต้องไปไหนต่อคะ
มันจะมีลูกศรอยู่ครับผมมาถึงแล้ว
ไปที่ที่เองออกมาค่ะ
ไปที่ลิฟต์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่
อยู่ตรงไหน
ลูกศรมาเลย
ใครมาไม่ถึงแล้ว
อุ้ยผีมา
มามีแบทแมนระวังนะคะ
เร็วเลยครับเร็วเลยอันนี้น่าจะเป็น safe zone นะ
มาค่ะ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ตรงไหนอะ
อยู่ไหนครับเนี่ยเร็วครับเร็ว
มีแบทแมนอยู่ไหน
เอ้ยเอ้ยผีมันตามอยู่เอาเหลือ1หัวใจแล้วอะ
ไปเลย
เอาตาย
อ้าว
ไม่ต้องซื้อของนะไม่ต้องซื้อไม่ต้องซื้อ
อีกแล้วอ่ะยังไม่ถึง5 นาทีเลยอ่ะ
ไม่นะ
ทำไงอ่ะทุกคน
พี
ช่วยไม่ได้
่ช่วยดูได้ก็
ต้องดูทุกคนเล่นใช่ไหมเนี่ย
อายุ
ใช่ค่ะ
อีเดชีดาอุมาดี
เดี๋ยวเป็นกำลังใจ
คือตอนนั้นเราเลือดลดเพราะโดนบล็อกเทนกัดและคือแรงมากยัตตายัตตายัตตี้ยัตตี้
ไม่แล้วทุกคนรอดกันหมดเลยเหรอ
บล็อกบล็อก ตัวอะไร
บลองชูบลอง
ไอ้ตาเจ็บ
มีคนตายไปบ้างแล้วนี่
อุ้ยคาปูชิโน่แอสซาซิโนผ่านหน้าผมไปตะกี้
โอ้แม่กับน้ำตา อี
นี่ในช่วงไปอ่ะ
แล้วคือเครื่องปั่นเหมือนอยู่ที่เดิมเลยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยบองชูไล่ช่วยด้วยทุกคน
ใครใช้ชื่ออะไรอะ ไฮอะไรอะ HIOPLPLP อะ ชื่อใคร
ผมครับผม
พี่ไทยเหรอ
ใช่ครับ เฮ้ยบองชูไล่ทุกคน
พี่ไทยใช้ตัวใหม่เหรอเนี่ย
ตัวเก่าครับตัวเก่าแค่เปลี่ยนลุคใหม่ครับ
อ๋อ มีผีอยู่อีกห้องหนึ่งนะ
อุ้ยอุ้ยมาแล้วมาแล้วบองชูมาสองตัวเลยสองตัวเลยช่วยด้ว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 ย
อ้าว พี่คุณใช้ตัวผู้หญิง
โอ้ยอย่าลงมาดิกันนะ
พี่คุณ ผี ผีมาหนี ตอนนี้ดูพี่คุณอยู่
นี่แล้วครับนี่แล้ว
ไปดูพี่เอลิมั่ง
ไปเจๆบล็อกเชนไม่ใช่บล็อก
ยังไม่หมดเวลาบองชูยังไม่หมดเวลาบองชูมากลับมาบองชูกัน
ผีอยู่ห้องหลังพี่เอลิ
บองชู
ดูค่ะหนูเป็นสายย่อ
ผีตามผีตาม
สายล่อคือจะเอาพวกผีอะเอาไปแต่ว่าไอ้ตันเหลือเศษซากเอาไว้
อุ้ย
แต่พี่ เอลิเหลือหนึ่งหัวใจแล้ว
มันกดยังไงอะครับผมกดไม่เป็น
เป้าหมายของเราคืออย่าทิ้งเพื่อน
มันกดทำหวยยังไงล่ะ โอ้ยบอก
โอ้ยอย่าเพิ่งกวนดีตายเลย
ปึ๊บซิกแซก
ตายแล้วเหรอพี่เอลิ
ใครเนี่ย ทำความไปครับเดี๋ยวผมดูให้คุณ
โห
ตอนนี้เหลือผู้รอดชีวิตอยู่3
โห
อุ้ยมีผีมาครับตรวจ
คน อุ๊ย
นี่
ไปครับจะรออะไรล่ะ
พี่ เวียเก่งอ่ะ
บี บ
เหลือ2หัวใจเลย
ไม่ได้
ช่วยด้วย
ตอนแรกเหลือ3หัวใจพอบอกว่าเก่งอ่ะหัวใจ
คุณเวียสู้ๆคุณเวีย
ลดไปเลย
เล่นภาษาต้องทีไร
คนโลกมาหาเรา
พี่อันปังเหลือกี่หัวใจ
ไม่ใช่สาย ก็คือปั่นเครื่องตัวเองไม่เสร็จจะมาปั่นเครื่องคนอื่นอ่ะเนาะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีตัวดักครับมีตัวดักมีตัวดักเห็นแล้วโดนแล้ว
พี่เวีย2หัวใจ พี่อันปังกี่หัวใจอ่ะพี่คุณก็ไม่ขึ้นอ่ะ
หนึ่งหัวใจ
อยากเล่นอีกรอบ
บองชู บองชู
โอ้เก่งกันนะเอาเหลือผู้รอดชีวิต3คนนะจ๊ะ
อันนี้ดีที่สุด บอกเลยอันนี้ดีที่สุด
นี่อ่ะ
อยากเล่นอีกรอบอ่ะ
ไว้พรุ่งนี้นะ <laughs> แต่พรุ่งนี้จะชวนแบทมาให้ได้
ไปเล่นตัวลง ไปละ ไปเล่นตัว
บลองชู
ไป
บลองชู
ต่อ
สู้ๆกันต่อไปนะ 3 คน
โอ้แบบนี้คือ
อ๋อ
ทำไมเส้นนี้อยาก
โอ้
ผมบัก
เข้าไป
ผี
อ่ะ
หามันยากมากแต่ก็คือ
น่ารักจังเลย
ช่วยผมด้วยผมบักแดนนี่โวผมบักประตูไม่เปิด
สำหรับหนูมันง่ายสำหรับหนู
หล่อ
อีก 3 คนที่เหลือสู้ๆนะเดี๋ยวมามิจะปิดคลิปก่อน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อุ้ย
สำหรับคลิปนี้มามิขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ให้กำลังใจมามิกับแบทแบทด้วยนะคะ
โอเคครับ
ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย